มาเริ่มต้นทำกันเลยครับ โดยนำเอาผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ เพื่อเอายางออก ของเรานี่เป็นผลที่เก็บจากต้นในสวนที่เราปลูกเองครับ เราจะใช้ประมาณ 1 กิโลนะครับ เอามาบีบให้แตกนะครับ แต่ของเรานี่จะไม่ได้ไซเม็ดออกนะครับ เราจะต้มทั้งเนื้อทั้งเม็ดไปด้วยกันเลย แต่ถ้าไซเม็ดออกส่วนที่เป็นเนื้อเราก็มาทำแยมได้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราบีบจนแตกหมดแล้วนะครับ ส่วนต่อไปที่เราจะเตรียมก็คือน้ำสะอาดนะครับ เราจะใช้ 4 ลิตรด้วยกันนะครับ เพื่อเอาไปต้มนะครับ กับลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราได้บีบไว้แล้วนะครับก่อนจะนำไปต้มนะครับ เราจะเติมน้ำตาลเข้าไปนะครับ น้ำตาลนี่เราใช้ประมาณ 750 กรัมนะครับ ถุงที่เราเทนี่เป็นถุง 1,000 กรัมนะครับ น้ำตาลที่เราใส่ไปในตอนนี้นะครับ พอถึงขั้นตอนการหมักก็จะเป็นอาหารไว้สำหรับเลี้ยงยีสต์นะครับ ส่วนน้ำตาลที่เหลือนั่นก็เราจะเอาไว้เติมตอนที่ว่าตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำเอาหม้อเนี่ยมาทำการต้มนะครับ การต้มก็ใช้ไฟแรงได้ครับ ก็ต้มไปจนเดือดนะครับ
หัวเต่านี่ไป
ถ้าในระหว่างที่ต้มมีฟองเราก็ค่อยๆตักฟองออกนะครับตอนนี้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะต้มจนเดือดจัดแล้วก็เราก็จะหรี่ไฟลงนะครับ เป็นเตาแก๊สก็หรี่เหลือวงในสุดนะครับ แล้วก็ ต้มไปเรื่อยๆอีก 15 นาทีครับ สำหรับท่านที่จะไม่ทำไวน์นะครับ ถ้าจะเอาไว้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ดื่มให้ชื่นใจนะครับ ใส่กับน้ำแข็ง ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เอามาพักไว้ให้เย็นอุณหภูมิห้อง
ก็ ถ้าท่านไม่ชอบหวานในขั้นตอนที่ใส่ครั้งแรกนั้นก็ลดน้ำตาลลงอีกก็ได้นะครับ
ใส่ยีสต์ลงไป
แต่ของเรานี่จะ ทำเป็นไวน์นะครับ
ยีสต์นะ
เดี๋ยวเราจะลองตักมาชิมดูนะครับ ที่จริงในขั้นตอนนี้รสชาติที่ได้ก็จะเป็นออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ใส่กับน้ำแข็งดื่มชื่นใจครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเย็นนะครับ
เอามาวางนี่ก็ได้นะ
และในส่วนต่อไปที่เราจะเตรียมก็คือ เราจะ ต้มน้ำร้อนนะครับ เพื่อเอาไปลวกภาชนะที่เราจะใช้ในการหมักนะครับ เพราะว่าภาชนะที่ใช้ในการหมักนี่ต้องฆ่าเชื้อให้สะอาดนะครับ
อันนี้จะเป็นการทดสอบยีสต์นะคะว่า ใช้ได้หรือยัง อันนี้เป็นยีสต์ที่ใช้ทำขนมปังนะคะ1ช้อนชา อันนี้มันช้อนละครึ่งนะ พักไว้5นาที
ตอนนี้เราก็จะทำการกรองนะครับ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับ เพื่อเอาไปหมักทำไวน์ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ที่กรองเรียบร้อยละเอาใส่ลงไปในขวดโหลนะครับ ที่เราทำการฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ในขั้นต่อไปก็คือเราจะหมักในขวดโหลแก้วนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูยีสต์ที่เราทำการทดสอบนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ขึ้นฟูแล้วครับ แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเอายีสต์จากแก้วนี้ครับ ใส่ลงไปในโถแก้วนะครับ เพื่อทำการหมักครับ สำหรับระยะเวลาการหมักนะครับ ก็ตั้งแต่ 5 วันถึง 15 วันนะครับ แต่ที่เราทำนี่เราจะใช้แค่ 5 วันนะครับ เพราะว่าเราอยากให้เป็นแอลกอฮอล์ที่น้อยๆครับ ไม่สูงมากเกินไป แล้วในช่วงของการหมักนะครับ เราก็จะปิดโดยใช้ถุงพลาสติกนะครับ มาคลุมปิดฝาขวดแก้วไว้ แล้วก็เจาะรูนะครับ เพราะว่าช่วงระยะเวลาการหมักมันจะมีแก๊สเกิดขึ้นนะครับ เมื่อทำการหมักจนครบ 5 วันแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่หรือไวน์แดงของเราเนี่ยนะครับ มาทำการน็อกยีสต์นะครับ โดยการเอาไปต้มนะครับ แต่ต้มไม่เดือดนะครับ ต้มพอร้อนเพื่อว่าให้ยีสต์หยุดการทำงานนะครับ เพราะว่าเราต้องการแอลกอฮอล์ปริมาณแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ การทำไวน์แดงจากผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ทำง่ายๆครับ ไว้ดื่มเพื่อสุขภาพครับ ดื่มก่อนทานมื้อเย็นครับ ปริมาณพอเหมาะพอเหมาะก็คือประมาณสัก 100 ml ครับ ก็จะช่วยให้เราเจริญอาหารครับ ปรับสมดุลในร่างกายของเรา ลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะสรุปสูตรและขั้นตอนการทำให้ดูอีกทีนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ และไปกินเที่ยวออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพ และใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกับเราค่ะ